สวัสดีจ้า คนอีสานพาลุย มื้อนี้พาพี่น้องเดินทางอีกแล้วจ้า มื้อนี้เราก็เดินทางไปพะเยาเรานี่แหละจ้าพี่น้อง ไปทางอำเภอป่าแดดนี่เนาะจ้า พากันไปเบิ่งรถไถมือสองจ้าพี่น้อง บางคันก็สภาพดี บางคันก็สภาพเก่าแหน่จ้า เราก็หาเลาะเบิ่งเอามาไว้ใช้งานเนาะจ้าพี่น้องจ้า นี่ก็บรรยากาศ อั่น บ้านผู้เพิ่นขายรถไถเนาะจ้า เรือนเพิ่นก็บรรยากาศดีร่มรื่นดีจ้าพี่น้อง เพิ่นปลูกต้นลำไยอ้อมอยู่จ้า ต้นลำไยแหน่ ต้นบักนาวแหน่พี่น้อง ลำไยปีนี้บ่เป็นหน่วยเด้อจ้า เพิ่นว่ามันร้อนมันเลยบ่เป็นหน่วยปีนี้ เป็นปีเว้นปีว่าจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง ปีหน้าพู้นล่ะมันจั่งสิดกเพิ่นว่า เพิ่นก็จอดรถไถไว้ยายไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า จอดไว้นำข้างร่มลำไยข้างบ้านข้างเรือนเพิ่นนี่ล่ะจ้า พื้นที่เพิ่นกว้างกว้าง นี่เพิ่นบักลำไยเพิ่นเนี่ยจับต้นเดียวนี่จ้า บ่ค่อยดกปานใดเด้อพี่น้อง เพิ่นว่ามันเป็นต้นเดียวนี่ล่ะปีนี้ว่าซั้น ปีหว่างหั้นดกคักว่าซั้นพี่น้อง เรามาหาเลาะเบิ่งรถไถเนาะจ้า เพื่อที่สิเอาไปใช้งานเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มาหาเลาะเบิ่งก็บ่ได้ดอกพี่น้อง มันนั่นบ่ถูกใจจ้า ราคาก็บ่ได้กันเนาะจ้า ราคาเพิ่นก็ร้องแพง ร้องสูงเกินไป เราก็สู้ราคาบ่ไหว เราก็เลยได้แต่เบิ่งนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งบักลำไยบ่ค่อยหน่วยใหญ่ปานใดจ้า เพิ่นว่ามันแล้งดอกมันบ่จับว่าซั้น คันนี้เพิ่นร้องมาราคาห้าสิบห้าใบเทาจ้า เราสู้ราคาบ่ไหวเนาะ มันแพงโพด เราบ่มีเงินเนาะพี่น้องเนาะ อยากได้ของเพิ่นอยู่นั่นล่ะ แต่เพิ่นว่ามันเป็นรุ่นใหม่สภาพมันใหม่อยู่ คันนั้นเขาเจ้าจองแล้ว คันอีกคันหนึ่งอยู่ข้างข้างกัน เหลือแต่คันหัวสีส้มใหม่ใหม่นี่ล่ะจ้า ห้าสิบห้าใบเทา รอบบ้านเพิ่นก็มีแต่ของกินพี่น้อง อันนี้ก็บักม่วงหาวมะนาวโห่ ส้มส้มพี่น้อง